อยู่เจ้าเจ้าอาศัยอยู่กับผัวแล้วกับลูกสองคนบ่อยู่นี่
สอบ เป็นสี่คน
รวมแล้วเป็นสี่คน มาตั้งแต่โดนแล้วบ่มา
แม่น แม่นตายคอยมาพี่ไทย มาอยู่นี่เลย
โอ้เจ้ามาไทยแหละเลยมาพี่เลย
อ๋อพ่อพ่อพ่อกันกับผัวน่ะอยู่ไทยพุ่น
มาอยู่กับผัว แม่น
โอ้
อยู่กับผัว
พ่อกันกับเพิ่นอยู่ไทย
แม่น
อันตะกี้เนี่ยมีลูกแล้วบ่ตะกี้
มาแล้วนี่ผู้ใหญ่นี่
อืม มาได้ผู้อยู่พี่ผู้หนึง
ผู้หนึ่ง
ได้อยู่พุ่นผู้หนึง
แม่น
โอ
เป็นส้องคน
สองคน
แม่น
แล้วได้ติดต่อเมื่ออยู่บ่ทางบ้าน ฮะ
บ่ได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อเลย
อืม
เออ อยู่อยู่อัน มันเป็นจังหวัดเป็นอันนั้นอำเภออำเภอคือกันอยู่บ่
ก็คือกันแหละ แต่เราไปไปเวียงตะหน่อยบ่ฮู้
เออ
บ้านอยู่ไส
เจ้าบ่จื้อบ้านบ่
บ่ชื่อบ้านเลย
อืม
เอ้า บ้าน
จังหวัดได้บ่เวียง
เมืองแข่งกับบ่ชื่อ
อืม
เออ เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ได้เป็นหนังสือบ่
มา บ่ บ่ได้เรียนหนังสือ
มามาลาวพี่ฮู้จักอยู่บ่หนังสือหนังสือพอรู้จัก
อืม
บ่จักเลย
บ่จัก
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่พี่ละพี่น้องเนาะอยู่
เถียงนากับเจ้า
เถียงนาเนาะ เราอาศัยอยู่เถียงนาบ่หรือว่าจังใด เอ้า สบายดีเด้อเอ้ยสบายด
สบายีดี
ชื่อจังใดนะเอ้ยน่ะ
ชื่อเนียง
เนียง เนียงละอ๋อบ่
<laughs> ชื่อเนียง
เออแต่อายุเท่าใดแล้วนี่
บ่จัก
บ่จื่อ
แม่น
ก็คือข้อยได้ยินข่าวว่าเจ้าน่ะเป็นคนต่างประเทศบ่
แม่นคนเขมร
โดยโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
คนเขมรบ่บ่เวียงไส
โอ้ คนเขมร
อันนี้ลูกลูกเฮา
นั่งรถเจ้านะนั่งนั่งรถ นั่งรถเจ้า
อ๋อได้ลูกคนหนึ่งบ่
สอง
สองคน
ไปใช้พุ่นนี่
แม่น เมื่อหนึ่งก็ไปเล่น
อืม
ไปเล่น
เมื่อนี้ไปสิให้เพื่อนตัดผมยังทันพาไปตัดผม
อืม
เออเออเออ
อยู่ตามทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้เป็นหยังอันนี้
เถียง
เถียงนากับเจ้า
เป็นเทียงนาบ่
นี่ แม่นแบบคนเจ้าทางบ่กินเด้อ เพิ่นจะคล้องนาเขา
เอ้า
อ๋อ
เจ้า เจ้าอยู่แท้ๆอยู่ไสซั่น
อยู่กับย่าแต่ย่ามีลูกหลาย
มาอยู่กับย่าแต่ย่าลูกหลาย
แม่นมาอยู่ไป
จะย้ายจะคือได้จะย้าย
มาอยู่นี่ได้ประมาณสี่ห้าปีแล้วมาอยู่
ไปอยู่แบบ ห้าปีแล้วอยู่นี่นะ
แม่น
มันอยู่กับต๊อบนี้
โอ
ทั้ง้แรกทั้งผลเลยบ่
แม่น
อยู่ทั้งแรกทั้งผลเลยบ่เพียง
อยู่ทางมันยามโพนยามหยังเลยเนาะ
แม่นรับจ้างปลูกผักปลูกหญ้า
มื้อเท่าไรเพิ่นให้เฮารับจ้างปลูกผัก
ก็บ่ได้หลายสี่ห้าสิบ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแหละ
อืม
เมื่อวานนี้เราเอาข้าวมาให้สอบหนึ่ง
อืม
อืม
จำน้อยนะบ่
นี่
อยู่เจ้าเจ้าอาศัยอยู่กับผัวแล้วกับลูกสองคนบ่อยู่นี่
สอบ บัญชีคน
รวมแล้วเป็นสี่คน มาตั้งแต่โดนแล้วบ่มา
แม่น แม่นตายคอยมาพี่ไทย มาอยู่นี่เลย
โอ้เจ้ามาไทยแหละเลยมาพี่เลย
อ๋อพ่อพ่อพ่อกันกับผัวน่ะอยู่ไทยพุ่น
มาอยู่กับผัว แม่น
โอ้
อยู่กับผัว
พ่อกันกับเพิ่นอยู่ไทย
แม่น
อันตะกี้เนี่ยมีลูกแล้วบ่ตะกี้
มาแล้วนี่ผู้ใหญ่นี่
อืม มาได้ผู้อยู่พี่ผู้หนึง
ผู้หนึ่ง
ได้อยู่พุ่นผู้หนึง
แม่น
โอ
เป็นส้องคน
สองคน
แม่น
แล้วได้ติดต่อเมื่ออยู่บ่ทางบ้าน ฮะ
บ่ได้ติดต่อ
บ่ได้ติดต่อเลย
อืม
เออ อยู่อยู่อัน มันเป็นจังหวัดเป็นอันนั้นอำเภออำเภอคือกันอยู่บ่
ก็คือกันแหละแต่เราไปไปเวียงตะหน่อยบ่ฮู้
เออ
บ้านอยู่ไส
เจ้าบ่จื้อบ้านบ่
บ่ชื่อบ้านเลย
อืม
เอ้า บ้าน
จังหวัดได้บ่เวียง
เมืองแข่งก็บ่ชื่อ
อืม
เออ เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ได้เป็นหนังสือบ่
มา บ่ บ่ได้เรียนหนังสือ
มามาลาวพี่รู้จักอยู่บ่หนังสือหนังสือพอรู้จัก
อืม
บ่จักเลย
บ่จักบ่ได้เรียน
อันนี้กูมือปัจจุบันนี่น่ะกูมืออันนี้น่ะคือว่าอาศัยอยู่นำผัวชื่อใช่ผัวเจ้า
แม่น
นี่บ่
บ่แม่น เพิ่นเจ้าของนานี่
อ๋อนี่เจ้าของนะ
หม้องเราอยู่ แม่นเพิ่นเจ้าของนาอยู่นี่แหละ
ผัวละ ผัวเจ้าเราไปเฮ็ดเวียกบ่
โอ้
แม่นอยู่ เพื่อเราก็มาหดผัก
อืม โอ้โดยโดย
แม่น
คือว่าย้ายมาเนาะ ย้ายมาอยู่ลาวนี่ก็ แต่แต่ก่อนน่ะอยู่ในหมู่บ้านน้ำยาพุทธ
แม่นอยู่
บัดนี้แหละคนหลาย
เพิ่นหลายก็มาอยู่พี่ก็เจ้า
เลยพากันออกมาอยู่นี้
ก็เจ้าถามว่าอยู่บ่ก็อยู่ว่าอยู่บนมันหลายคนเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้อยู่กับย่ามาอยู่พี่
บัดยามไร่ยามนาได้ซะลำนาช่วยเพิ่นบ่อยู่นี่
แม่น
เพิ่นจ้างก็ลำ
จ้างก็ดำ ดำก็เพาะบางเทื่อเราก็ให้เขากิน
โอ้ พากันอาศัยเฮ็ดแต่อันเฮ็ดเวียกแต่แบบนี้นะแต่ละมื้อเนาะ
แม่น
อืม
พอได้เงินแล้วมื้อนี้ให้ลูกพากบัดสิพาไปตัดผมผมยาวเลยก็ยังทันพาไปอยู่
อืม เฮ็ดให้ได้อันจั่งตัดสินใจมามาลาวพี่ครั้งแรก
ก็มาอยู่กับผัว คือว่า เฮ็ดเวียกมันอยู่บนบ่ได้เงินหลายนะอยู่ไทย ก็เลยว่าผัวว่าไปอยู่บ่กับมามากับผัวผัวพามา
เอ้า อยู่ไทยคงจะได้เงินหลายแท้บ่ได้บ่
บ่ได้ คือหนูไปเฮ็ดเวียกได้แต่ประมาณสามร้อย ค่าใช้หนี้ก็บ่พอ
สองคนผัวเมียนะสามร้อย
แม่น
เฮ็ดงานอยู่แถวใด
อยู่สุพรรณบุรี
อยู่สุพรรณบุรี
แม่น
อ๋อ
สวนอ้อย
งานสวนอ้อย
แม่น
เออหลายปีแล้วบ่
ก็ประมาณสามสี่ปีไปอยู่บน ก็เลย
แต่เราก็มาบ่ได้หึงปานใดเด้นี่เนาะ
อืม
มาบ่ได้หึงปานใดคือสิอันค่าแรงคือสิถูกแท้อยู่ไทย
อยู่ถือ
ปกติ
มันถูกแต่สมัยเราไปมันถูกเด้
ปกติ
มันบ่ได้แพง
อืม
ไปมีแต่มัดสามบาทบาทนี้เพื่อจะได้ร้อยมัดก็ได้สามร้อย
ลูกนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูก
ไปแต่มื้อนี้ยศให้เพิ่นไปตัดผม
อ๋อหยุดตัดผมก่อน
แม่ครูว่าผมมันยาวก็เจ้าว่าให้ตัดผมให้ลูกแหน่
พ่อแม่นี่คือสิบ่ฮู้แหละเนาะคิดว่าลูกยังอยู่กรุงเทพอยู่ยังอยู่ไทยอยู่ได้เนาะ
แม่นบ่ได้ติดต่อหากันหลายปีเลย
เอ อ อืมมาแรกๆติดต่ออยู่บ่
อืมบ่ได้ติดต่อ
แต่อยู่ไทยก็บ่ได้ติดต่อเลยบ่
แม่นบ่ได้ติดต่อ
โอ้
บ่ได้ติดต่อผู้ใด
ฮู้ข่าวฮู้ข่าวอยู่บ่แบบว่าบ้านเมืองวุ่นวายซุมื้อนี้ก็
รู้
ฮู้อยู่เนาะ
แม่นฟังข่าว
ฟังข่าวอยู่เนาะ
แม่น
ตกใจอยู่บ่
ก็ตกใจแล้ว
อืม
อยากเมื่อก็เมื่อบ่ได้
เมื่อ
ค่านี่แหละ
มันบ่จักแหละเนาะ
ค่ะ แม่น
จักสิเมื่อแนวใด
อยากเมื่ออยู่บ่ล่ะ
อยากเมื่อก็บ่มีเงินเมื่อก็ ลูกก็เข้าโรงเรียนอยู่พี่
อายุจักปีกว่าเจ้าตอน
ประมาณสามสิบบ่
เอ
ประมาณนี้แหละ
อประมาณสามสิบ
แม่น
แสดงว่ามาอยู่ไทยอยู่ประเทศไทยก็สิยังน้อยเติบเนาะ
อายุประมาณสิบสองปี
เออ
ประมาณนี้เอาไป
มาเฮ็ดงานปีแรกก็อัน เอาผัวเลยบ่ ยังบ่ได้เอาบ่ ปีแรกเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะเจ้าเฮ็ดงานหยัง
ตัดอ้อยสวนอ้อยแม่น
ตัดอ้อยเลย เออ
ประมาณได้สามปี ปีที่สามได้ผัว เอาผัวอยู่ กับคนลาวเนี่ย เพื่อนไปเฮ็ดเวียก
เอา เอาผู้นี้นะบ่
อืมผู้นี้แหละ ไปไสแหละ
เออเดี๋ยวแล้วเราไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ไปเฮ็ดเวียกแหละ
ได้แล้วล่ะ เราเฮ็ดเวียกแล้วบ่เป็นหยัง อืม ก็ถือว่า
เออเป็นคน
มา
คนอพยพมา
แม่น
โอ้
อ๋อ
โอ้ยผัวเรา
<laughs>
อืมแสดงว่าถ้าเจ้าเนี่ยบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าเนาะ
แม่นบ่มี บ่อยู่อาศัยเขาซื่อ
สิอืมสิคำว่าสิกลับประเทศก็บ่ฮู้เด้ตามเราฮู้ว่า
นี่ก็ กลับประเทศ
บ้านเกิดหรือว่าอยู่อยู่ไสก็ ยังสิใครแหน่สมมุติ
ใคร
ๆแม่น
ว่าเราประกาศ แบบว่าออกไปในโลกโซเชียลเนาะ
แม่น
อ่าจะว่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชม
เดี๋ยวนี้น่ะ มันวุ่นวายเนาะบ่เวียง มันวุ่นวายแหละ
แม่น
แฮง
ได้สิมานี่บ่
นั่น
เอามาโลด
เป็นหยัง
อีกบน
แม่น
เอ
อืม
อ เราคิดว่า มีอันทอเฮ็ดทอพัก กับนาปีนาปีเฮ็ดอะบ่
เฮ็ด
ที่ว่าเพิ่นเอาน้ำขึ้นนี่เตรียมเสียนาแซงเนาะ
แม่นเฮ็ดนาแซง
เออ
น้ำบ่บกจักเทื่อป่วยมันน้ำหลาย
น้ำอีหยังก็เอิ้นว่า น้ำห้วยนี่วะ
แม่นน้ำห้วยน้ำหยังนั่นแหละมันมาผสมกัน อยู่นี่หมดเลย
เริ่มแล้วขึ้นมาในเวลานั่นแหละ ขึ้นมา รถไถไถเลยมาเฮ็ดนานแบบนี้สิปลูกผักหยังตัวนี้
ปลูกกาดซ้อม
จัดพร้อม
แม่น สิได้ก็ฮอดเวลาข้อยก็บ่งผักบ่งหญ้าเขา
อืม หมดเวลาแล้วบงเนาะ
แม่น
แต่ว่านานมันนี่อันแปลงเป็นแปลงมันนี่เพิ่นเฮ็ดเองบ่คือให้เฮาเฮ็ด
เราได้เฮ็ดเองมีแต่ว่าเราจ้างเราบ่งผัก
โอ้
เราเฮ็ดเองมีแต่นี่แหละ
อืมหน้าที่เฮามีแต่ว่าบงซื่อ
บง บงเวลาเปิ้นดอกเขาก็เด็ดนี่บ่ให้เพิ่น้
กับ โอ เดี๋ยวหดอยู่
ใกล้จะหมด
อันหดนี่ได้จะไปหด
ผัวเฮาโหด
อืมหน้าที่ของเราตัวน่ะ
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดเป็นหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะ
แม่น
เออเพลงเวียกมันถือ
นั่น ไปในลูก เดียวอย่างนี้
นั่นพี่น้องเอ้ยมันเฮาก็เฮาเดียวมาแต่ทางอื่นก็คิดว่าเป็นนั่นเพียงไห้เพียงนาแล้วบ่คิดว่าเราจะอยู่ประจำ
อยู่แต่เราอยู่อันมาสี่ปีแล้วเนาะ
สี่ปีอยู่ประจำเลย
แม่น
เพิ่นเข้ามาหาจุมเจ้าจักเทื่อ ผู้สัมภาษณ์เพิ่นเข้ามาหาจักเทื่อ
ก็มึงเทื่อสองปีห้าถึงหนึ่ง
อืม
เพิ่งเติบเด้ เรากำลังมาประมาณ ได้สองเทื่อนี่แหละเรามา
โอ้ อืม
อืม
คืออยากเมื่ออยู่บ่ตอนนี้
ไม่อยากเมื่อแหละ
ลืมหมดแล้วเนาะ
บ้านเจ้าของยังจัก บ่ฮู้อยู่ไส
เราเราบ่ฮู้เลยบ่ดิ เราเราบ่ฮู้ว่าเราอยู่ไสเลย
บ่ฮู้ อืม
เดี๋ยวเรา เราเลยบ่ ว่าสิมื้อ คำฮู้บ้านฮู้เมืองฮู้บ่อนอยู่ อ่าได้โทรลมกับเอื้อยกับน้องนี่ น่าจะคิดเนาะ
ได้ แม่น
แต่ว่าตอนนี้แบบบ่ได้ลมกับไผเด้
เอื้อยน้องก็บ่มี
บ่ได้มีเด้อบ่แต่กี้น่ะ
มีผู้เดียว
มีแต่เจ้าผู้เดียวนี้
แม่น
เออลูกผู้เดียวก็ มาทำงานเนี่ย มาเลย
แม่น มาเลย
แต่พ่อแม่เนาะ
แม่นลูกสาวเดียวมาซับ
อืม
ติดผู้บ่าวลาวจ้อย
เออ
ก็ดีแล้วมาก็บ่ได้
ยังยังดีแต่ว่ามาแต่ถือบอลอันที่ว่ามีเวียกมีงานเฮ็ดประจำเนาะ
แม่น
อ่า มีเวียกเฮ็ดประจำเด้อนี่แบบที่นั้นเฮ็ดผักเฮ็ดหยังแต่เฮาไปเมืองไทยก็ได้ไปเฮ็ดชวนเฮ็ดหยังก็ซ้ำกันนะได้กับเฮ็ดอยู่นี่ <laughs> มันซ้ำกันแน่เนาะ
แม่น
แบบนี้แหละเฮาไปเฮ็ดงานสวนอยู่พุ่นก็ เฮ็ดไปน้ำมันเละน้ำร่มแบบนี้แล้ว เออ
ทำอยู่ต่างประเทศเนาะ
ซ้ำกันเลย บัดยามเก็บเลยเพิ่นจ้างเฮาแบบเก็บเหมาบ่คือแนวใด
รับจ้างเป็นมือคานหนึ่งสี่ห้าสิบ
เป็นบ่ อืมเป็นแล้วแต่เขาเพิ่นสิขายเบิดเนาะ
แม่น ส่ำเขาสิให้
เออถ้าเจ้าบ่ได้แบบว่าปลูกเองบ่บ่แม่นที่เขาเจ้าบ่
เราปลูกเองก็เราบ่มีเงินซื้อปุ๋ยเดะ
ทุนบ่มีทุนเนาะ
แม่นซื้อปุ๋ยซื้อขี้ซื้อหยังทุกอย่าง มีแต่รับ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดเองก็เฮ็ดเป็นอยู่บ่คือเพิ่น
เฮ็ดได้ผัวสะคู่ให้ก็บ่
เอ่อ
บ่มีทุน
บ่มีทุน
มันก็ใช้ทุนหลายเติบเนาะ
โอ้ปุ๋ย ปุ๋ยปีหนึ่งก็สิบสอบบ่ได้พูดมันบ่เป็นร้อย
อ๋อ
บ่เป็นร้อยสอบพุ่นไม่ได้บ่เก
บัดบัดยามเฮาเฮ็ดนานี่แบบบ่ได้ใช้ปุ๋ยเลย ใช่
บ่ได้ใส่จักเทื่อมันเพอะมันงามโพด
อ๋อมันงามนำพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
เออ
แม่น
เออ
น้ำก็บ่อึดมันไหลลงมาน้ำคับไหลลงมาตลอด
อืม
นี่แถวนี้แหละมีน้ำ
แต่เอื้อนบ่มี
โอ้
น้ำที่พี่ได้ไหลลงไปแถวบึงกับดอกสูง
โอ
แม่น้
น้ำมันออกตลอดเนาะเอาดีเนาะ
เป็นน้ำค่ำ
เพิ่นได้เฮ็ดไร่เนาะ
น้องบ่มีหังหอยพร้อมเนาะ
มี หอยจูบหอยสะดีมีหมด
กินบ่เก็บกินบ่
เมื่อยเมื่อยแล้วคำมึงกินเหรอครับ
เก็บแล้ว บ่อยากกินก็ได้
อืม
อืม
เราแบบ <laughs> ก็สิคิดว่าแบบว่าสิคิดว่าเมื่อก็บ่ฮู้จักหยัง
เออบ้านเมืองบ้านเมือง
บ่ฮู้พ่อพ่อแม่เฒ่าเติบแล้วบ่แต่กี้แต่เจ้ามานะ
ยังวุ่นวายจัง
พ่อแม่นะ
ก็ก็เฒ่าแล้วพ่อแม่เรา
โอ้
แบบบ้านเจ้าบ่ได้ติดชายแดนบ่
แล้วก็ เชียร์ติดชายแดนไทย
บ้านติดชายแดนไทย
แม่น
โอ้ อันตรายเด้น่ะเนาะ
บนที่ตีเชิกเมื่อกี้นี่จักติ
แม่น
แม่น
แบบบ่ได้รู้ข่าวพ่อแม่เลยบ่
บ่ได้ ฮู้ซ้ำบ่ได้ติดต่อหากันหลายปี บ่แม่นกว่าสิบปีบ่
อืม
บ่ได้ติดต่อหาพ่อแม่
อืม
ประมาณนี้แหละ
มาไทยก็อ่าตอนมาไทยก็บ่ได้มีโทรศัพท์บ่ตอนนั้น
บ่มี
เออ
โทรศัพท์ก็บ่ได้มี มีแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกกับหมู่หมู่พาไปว่า หาเงินได้หลาย บ่เจ้าของไปคือว่าถูกแท้
เอาอันหมัดหมู่ได้ใส่เขากลับบ้านเบิดแล้วบ่
เขากลับบ้านแล้วเขามีผัวมีหยังเขาก็เมือ
อ๋ออัน ตอนนั้นอัน หมู่นั่นติดต่อกันอยู่บ่กับเจ้า
อืม
บ่ได้ติดต่อเลยมาแล้วก็ต่างคนต่างสร้างครอบครัวได้
แม่น แม่น
แยกกันเลย
แม่น
เออ อืม
ไปแบบนี้ก็เป็นเนาะ
อืม
คนต่างประเทศครับ ทั้งแรงทั้งผลจะนอนอยู่นี่เลยบ่
แม่นมาอยู่นี่เลย
อยู่ไปได้ยามฝนตกลินแบบนี้มันก็บ่เปียกเบิดบ่
ยามฝนช่วงสิเปื้อนมาแท้แถวนี่
ท่วมมาแล้ว
ท่วมบ่
แม่นท่วมท่วม หัวมังเฮานอนนี่แหละ
เอ้าเจ้าไปอยู่ใช่สะ
พ่อก็เจ้าอยู่
โอ้ย้าย
เอาไปไป
เถียง
ย้ายไปพุ่น
ไปย่ายอยู่เทียงเขาเจ้า
แม่น แม่นมีสองเถียงเด้
อ๋อ
บายบายกับเจ้าบางเทื่อเขาก็มานอนอยู่วี่เจ้าของเขา
โอ
บางเทื่อ้เขาบ่ได้นอนเขาก็นอนอยู่เฮือนกับเมียเขา
หมายคือว่ายามแดงเจ้าย่ายลงมาตัวต่ำนี้
แม่น น้ำท่วมก็ เครื่องอะเปียกหมดเสื้อผ้าเสื้อผ้า
อื ม ง่ายคุณง่ายพี่นะยังบ่เป็นจุกเป็นตัก
เที่ยงนี้มันหลายปีแล้วมันน้อยเป็นเนื้อเลย
แม่นไหม
มันต่ำ
มันสิร่มเลยเนาะ
แม่นมันต่ำ
มันสิร่มแล้วเสียงมันนั่นนะ
เที่ยงนี้เพิ่นเพิ่นบ่ปลูกไว้
แม่นของเรา เราปลูกไว้ ตาเถิง ก็เลยว่าเฮาบ่มีหม้องอยู่อยู่กับยากอะมันหลายคน
เพิ่นก็ออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังคือกันบ่
ก็บ่ฮู้กัน
ไกลบ่อยู่วังเพิ่นอยู่หยาบหยาบ
ก็ไกลเติบอยู่เทิงพุ่นย่าอยู่เทิงพุ่น
อ๋อ
เพิ่นก็อยู่กับลูกกับเต้าเพิ่นบ่
แม่น
มานี่แหละคืออันทางเจ้าแหละฮู้ว่าอยู่นี่มีเวียกก็ลงมานี่แหละย้ายลงมานี่เลย
แม่นเฮ็ดเวียกแบบนี้แหละปลูกผักปลูกหญ้าข้าวนั่นแหละ
อืม รู้จักเงินอยู่บ่รู้จักเบิดอยู่บ่เงิน
บางเทื่อก็บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
พูดแต่ใบห้าพัน
เออ
สิบพัน ยี่สิบพัน ใบห้าสิบแสนหนึ่ง
ก็มารวมกันได้ก็บ่จัก
อืมบ่จัก
เออ นึกว่าเราบ่ได้เป็นหนังสือเลยเนาะแต่ว่าอยู่พุ่นก็สิบ่
แม่น
สิบ่อันนั้นปานใดบ่จัก
เฮ้ยโทรมาแดงมาดู แดง พอหับแล้ว
เพราะว่าอ่าอยู่ไทยก็ยันเจ้าบ่จักเงินนี่แหละเจ้าบ่ฮู้ว่ามันถูกมันบ่ถูกเนาะโอ้ ที่เห็นได้ก็ว่าคืออยู่ไทยนี่คำมาประมาณ สามสี่ ปีนี่ค่าแรงนี่สิมันสิ สิได้เติบอยู่เลย
แม่น
คือว่าแล้วส่วนหลายตัดอ้อยนี่เขาเจ้าสิตัดเหมาเนาะ
ตัดเมา
คันผู้ใดเฮ็ดไว
ตัดอ้อยตัดอ้อยก็ได้ดำนารับจ้างก็ได้
ได้
ลูกพีซีคู่เป็นเจ็ด
อืม
ทำ ลูกพีซีลูกพีซีคู่เป็นเจ็ดคู่นี่
อันนี้บ่ตัวเจ้าสิลงมือเฮ็ดตอนแดง
เบิ่นเฮ็ดลูกเคยเราเราจ้าง
โอ้
อันนี้ เวียกมันยังทันใหญ่
ตัวนี้น่ะสิปลูกอัน
ประกาศซ่อม
กัดซ้อมตัวเจ้าสิไปเฮ็ดได้จ้ะ
นี่
กัดซ้อมคือกันบ่
บ่
คะน้าบ่
ผักผักกันตุง
กันตุ้ง
แม่น
กันตุ้งกับกาชมคนละอันบ่
นี่เด้กระเบื้องขวา
อืม
ประกาศซ้อม แบบนี้แหละ
คนละอันกันนะว่าเนาะ
แม่นนี่ตัวตัวข่อยโบงอ่ะเปิ้นพากันตุง แบบนี้นะ
ตัวนี้กันตุ้งเนาะ
แม่น
ตัวนั้นกาชม
แม่น
พักกวงตุ้ง เขาบอกบริษัท พักกวงตุ้งพักของเต้เนี่ย
เออ
เขาก็เอาไปขัวไปพัด
อืม
ตัวนี้เป็นดอกตัวนี้บ่ได้เป็นดอก
พูดก็ไม่ชัด
ตัดเลย
พูดไม่ชัด
<laughs> เออเนาะ
อืมแต่
ยังดีเด้เราเว้าไล่นี่เนาะ
เออ
บางคนนี่เว้า
ตะกี้ บ่ฮู้
บ่ฮู้ลาวเลยเด้บางคนฮะ
เขาอยู่เขาจะเป็นภาษาลาว
เออ
ลาวกับไทยก็คล้ายๆกันเนาะ
แม่นแม่น
เข้าใจง่าย
แสดงว่าผัวเราสอนน่ะดีเด้อจังตอนไปล้มกันได้ทำบิดจัง
ก็แบบเฮ็ดเวียกร่วมกันแหละ
<laughs>
ก็เลยตะแกถามบ่เอาบ่เมียเพิ่นบ่เอา
เออ
ก็เลยตกลงกันบ่เอาก็
เฒ่าแก่บ่จุบชัย
แม่น
โอ้ จุบคนต่างประเทศใช่กันเนาะเฒ่าแก่ก็จังแม่นคัก
<laughs>
ก็เลยมักอยู่กันกันเลยบัดนี้
อืม
ก็เลยว่าพวกข่อยรับผิดชอบใช้หนี้ตะแกบัดนี้
แต่กี้จะเป็นหนี้เพิ่น
แม่นติดหนี้ตะแก
โอ้
ว่าใส่หนีให้
ค่ารถ
ว่าใส่หนีให้
ผัวใช้หนี้นะคือว่าเอาเป็น
อ้าวเขาเรียกเอากันเลยบัดนี้
เออเงินคารองตัวนั้นนะแม่นค่าหนี้ฮะเนาะ
สงสัยนั่นน่ะ
เออ
ว่าเอาเงินแลก
คักแท้เนาะ
แม่น
เออ เป็นหนี้เพิ่นเท่าไรเป็นหนี้เพิ่น
กวบสองหมื่น
ประมาณสองหมื่น
สองหมื่นบาท
เออ
ผัวใช้หนี้หมด
ว่าหมาเอาไปกินเลยผม
โอ้ ผัวเราใส่หนี้ให้พอดีแต่งงานกันเลยเอากันเลยแบบบ่ได้แต่งดอกเอากันเนาะ
แม่น แม่น
สร้างครอบครัวหักแพงกันมีลูกมีเต้านำกันผู้หญิงผู้ชายบ่ดุกน่ะ
ผู้ชายหมดสอง
ผู้ชายบ่สองคนเลย
แม่น
อืม
เออเออ
อะ
ลูกเวียกพักโรงพัก
เจ้าจะไปวงพักว่าเอาเดี๋ยวบ่รบกวนก็ได้เนาะ
แม่น
โดยโดย
เดี๋ยวไว้มือหน้าก่อนมือจะว่างก่อน
โดย
แล้วสิมาอัน
โดย
หา
หาไม่เนาะ
แม่นอันนี้เราคาเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มา
ไปจังไดก็ขอบใจเด้อเด้
มา
สบายดี
อเด้อสบายดี
เดี๋ยวเมียข่อยลก
นี่พี่น้องเนาะทางด้าน
เออ
นี่เด้อทางเฮาสิบ่ลงพัก
ทางพุ่นเนาะ
แม่น
เออเราจะไปเฮ็ดเวียกเพราะว่าเรา
อืม
เฮ็ดเวียกนำแบบนี้เลยพี่เนาะ เฮ็ดผักเป็นหยัง
อ๋อแต่สมบูรณ์อยู่อุดมสมบูรณ์แต่ว่า มีหอยเนาะหอย เชอรี่
ล้นเติบบ่เฮาได้กู้แปลง
เอาพี่น้องเนาะ เราก็สิได้ได้กลับแล้วบาดนี้เนาะ
เอาเลยเอาเลย
จังได้กา อยู่ดีมีแห้งป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ตัวลาไปก่อนพี่น้อง